สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่กู่บ้านแดงนะคะ เรามาชมบันนะคะ บันปราสาทนะคะ กู่บ้านแดง ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบมหายานนะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของพระ นาคปรกนะคะ พระอวโลกิเตศวร แล้วก็พระนางปรัชญาปรมิตานะคะ ที่เราได้เห็นเนาะ แล้วก็มี รูปการแกะต่างๆนะคะ ซึ่ง เป็น ประวัติความเป็นมานะคะ ซึ่งถือว่ามีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่มีการแกะลักษณะเช่นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นบันเอาไว้ให้เราได้ชื่นชมกันอยู่นะคะ ภายในห้องปราสาทชั้นแรกนะคะ ก็จะมีฐานศิวลึงที่มีผู้เข้ามาประกอบพิธีกรรมนะคะ ที่นี่ได้กลายเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างให้ด้วยเนาะ แล้วก็ด้านในนะคะ ถ้าเราได้เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นห้องด้านในเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของพระนะคะ พระนาคปรกนะ พระนาคปรก พระอวโลกิเตศวรต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ สำคัญนะคะที่เคยเป็นจุดสำหรับการตั้งรูปเคารพอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้ก็คือด้านกลางในห้องประธานใหญ่แล้วก็มองออกไปนะคะ ผู้คนมากราบไหว้มาสักการะมาบูชามาเห็นอะไรก็มาอธิษฐานนะคะ ดังนั้นจุดนี้จึงถือว่าเป็นจุดประธานหลักเนาะ จุดประธานหลักจุดพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่นั่นเอง สาธุขอให้ข้าพเจ้าสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการสาธุสาธุสาธุ นะคะสมพรสมพรสมหวังทันตาเห็นทุกประการนะคะ อันนี้ก็จะมีผู้คนเข้ามานะคะ ก็จะมีฐานศิวลึงนะคะ ฐานศิวลึงอยู่นะ อาจจะมีการสร้างขึ้นมาใหม่ๆนี่เองนะฐานศิวลึงนะไม่ใช่ของเดิมนะ คะก็จะเป็นตรงนี้อีกอันนึงนะคะ องค์ปรางไม่ติดกันเนาะ องค์ปรางไม่ติดกันนะยังก่อขึ้นแบบนี้อยู่เลยโอ้สวยมาก บันไดขึ้น3เนี่ยศิลาแรงเนี่ยสมัยแต่ก่อนเอามาจากไหนเนาะนี่เห็นไหมคะเข้ามาอีกห้องนึงนะคะ นี่เดินเข้ามาอีกห้องนี้ ศิลาแรงนะคะ ก็จะมีหน้าตรงหน้าต่างนะคะนี่ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีการ ไว้นะคะ รูปเคารพนะคะอีกห้องหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องแต่ละห้องนะ ซึ่งแต่ก่อนผู้คนก็ต้องเข้ามากราบมาไหว้มาสักการะมาบูชานะ นี่ นะคะ สวยมากนะคะ นี่คือด้านข้างนะคะมันจะมีประตูหลอกด้วย มีประตูหลอกนะคะ